ภาษากาแฟมันฮ้องว่า defect defect คือสิ่งที่เราไม่ต้องการในกาแฟ ในถ้วยกาแฟของเรา มันคืออะไร defect มันคืออะไร แล้วมันเกิดจากอะไร เราก็จะวิเคราะห์ย้อนไป ถ้าคนที่เป็น Q-grader เนี่ย เขาก็จะชิมแล้วเขาก็จะฮู้ว่า เออ กาแฟตัวเนี้ยมันเป็นอะไร แล้วต้องไปปรับแก้ตรงไหน เขาก็จะบอกเกษตรกรได้เนาะ หรือว่าถ้าเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟ เขาก็จะชอบว่า เออ กาแฟตัวนี้รสชาติออกเป็นแบบใด เป็นผลไม้ เป็นดอกไม้ เป็นนู่นเป็นนี่ ออกโทน nutty ออกเป็นเบอร์รี่ ออกนู่นออกนี่ก็ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน ถ้าคนเป็นบาริสต้าก็ชิมเพื่อที่จะเลือกกาแฟว่า กาแฟตัวเนี้ยควรจะเอาไปทำเมนูอะหยัง เมนูอเมริกาโน่ เอสเปรสโซ่ แล้วต้องนู่นต้องนี่แบบใด อย่างเงี้ย เป็นบาริสต้า ถ้าคนเป็นโรสเตอร์ จะฮู้ว่า เออ กาแฟตัวเนี้ยมันควรจะคั่วแบบใด ให้มันเกิดศักยภาพของตัวกาแฟที่แสดงออกมาเพื่อเอาไปใช้งานในบาร์ได้เป็นจะใดนะครับ อันนี้ก็คือที่เขาจะต้องทำการชิมกาแฟกัน แต่วันเนี้ยที่เขามาชิมเนี่ย เขาบ่ได้ประเมินรสชาติเพื่อจะเอากาแฟไปใช้แบบ แต่ว่ากาแฟตัวเนี้ยนะครับ เป็นกาแฟตัวอย่างที่เขามีการประกวดนะครับ ประกวดกาแฟในเวที SCAT SCAT ก็คือ Specialty Coffee Association of Thailand ก็คือเป็นสมาคมกาแฟพิเศษไทย ที่เขาจัดเวทีประกวด ซึ่งประเดี๋ยวเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีหลายเวทีมากในการจัดประกวด ข้อดีก็คือจะได้พัฒนาทั้งเกษตรกร พัฒนาทั้งคนดื่ม พัฒนาทั้งวงการกาแฟทั้งหมดนะครับ มีหลายเวทีก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าวันที่เรามาชิมวันเนี้ยจะเป็นกาแฟจากเวที SCAT Specialty Coffee Association of Thailand เป็นของไทย เขาจัดประกวดเมื่อปีนี้นะครับ ปี 2023 คือปี 2566 แต่เขาจัดทุกปีนะครับ แต่ว่ากาแฟตัวอย่างวันเนี้ยเป็นปี 2023 ซึ่งเขาก็จะมีการหื้อคะแนน หื้อคะแนน วิธีการก็คือเกษตรกรเนี่ยก็จะส่งกาแฟไปตามที่เขาบอกว่ากี่กิโล กี่กิโล พอส่งกาแฟไปปุ๊บเนี่ย เขาก็จะมีการประเมินอยู่สองส่วนนะครับ สองส่วน คือประเมินทางกายภาพ คือประเมินตัวสารกาแฟนะครับ ก็เอาสารกาแฟมาคัด คัดว่ามีสิ่งที่บ่ต้องการเนี่ย อยู่เต้าใด เป็นคะแนนเต้าใด ถ้าสมมติว่ามีสิ่งที่บ่ต้องการ เขาก็จะมี defect กลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 เนี่ย กลุ่มที่ 1 เนี่ยมีบ่ได้เลย มีบ่ได้เลย เช่น เม็ดดำ เม็ดดำทั้งหมดเลย เม็ดส้ม เม็ดแดงทั้งเม็ด อันที่ 2 เนาะ อันที่ 3 คือกรวดหิน ดินทราย ไม้ กระดูก เศษเหล็กเนี่ยมีบ่ได้เลย อันที่ 4 ก็คือที่เป็นเชื้อรา เป็นเชื้อรา อันที่ 5 ก็คือพวกที่เป็นเม็ด เม็ดที่ติดไปทั้งเม็ดเลยที่ว่าเม็ดบ่ได้สี อันที่หกก็จะเป็นพวก มอดนะครับมอดแมลงเจาะอันเนี้ยถ้ามีปุ๊บเนี่ยเขาก็จะถือว่าบ่ใจ้ specialty coffee ในกลุ่มที่หนึ่งนะครับ กลุ่มที่สองก็แหม10ตัวนะครับคล้ายๆกัน แต่ว่าเบาบางกว่าเขายอมรับผู้มีได้แค่ 5 คะแนน ถ้าเกิน 5 คะแนนก็ถือว่าบ่ใจ้ specialty coffee เพราะฉะนั้นกาแฟทุกตัวที่เราชิมวันเนี้ย จะแทบจะบ่มี defect ที่เป็นอันตราย ชิมแล้วสามารถกลืนเข้าไปได้เลยนะครับกลืนเข้าไปได้เลย สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ เขาก็จะมีการประเมินกายภาพเสร็จปุ๊บก็เขาก็จะไปชิมรสชาติ ในการชิมรสชาติเขาก็จะให้คะแนนนะครับให้คะแนนการให้คะแนนเนี่ยเขาก็จะมี ใบให้คะแนนเนาะใบให้คะแนนเขาว่า กลิ่นเป็นจะได้พ่องนะครับกลิ่นแห้งกลิ่นเปียก แล้วก็เป็น flavor เป็นรสชาติเป็นจะได้พ่องนะครับ ความเป็นกรด acidity เขาเป็นจะได้ sweetness ความหวานเป็นจะได้ body ก็คือเนื้อของกาแฟเป็นจะได้หรือกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันมีความรู้สึกในปากเขาว่าภาษากาแฟ mouth feel เป็นจะได้พ่องราบรื่นดีก็หรือว่าระคายเคืองแล้วก็ clean ก็ clean นี่หมายถึงว่าสะอาดก็มีกลิ่น เคมีก็มีกลิ่นฟีนอลิกก็มีกลิ่นคลอรีนก็มีกลิ่น เชื้อราอย่างก็มีกลิ่น earth กลิ่นดินกลิ่นสกปรกก็เนี่ย ก็ถ้า clean ก็เขาก็ให้คะแนนแล้วก็ ความหวาน sweetness นะครับ sweetness ความ balance ความกลมกล่อมของมัน แล้วก็ภาพรวมของกาแฟตัวนี้เป็นเขาก็จะให้คะแนนประเมินเป็นคะแนนออกมา ก็ถ้า 80 คะแนนขึ้นไปอย่างน้องตามบอกก็คือเป็น specialty coffee นะครับ ก็คือเป็นกาแฟพิเศษ แต่ถ้าต่ำกว่า 80 ลงมาเขาก็จะเป็นเรียกว่า commercial grade คือเกรดทั่วๆไปนะครับเนาะบาริสต้าก็จะเลือกใจว่า specialty grade เอาไปทำอย่าง commercial grade เอาไปทำอย่างเนาะเสร็จแล้วบังเอิญว่ากาแฟตัวเนี้ย กาแฟตัวอย่างวันเนี้ยทุกตัว 85 ขึ้นใช่ไหมครับ 85 ขึ้นแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ ในเวทีของ SCAP เนี่ย ทุก process เขาจะมีการประกวดทั้งหมด3 process นะครับ Wash Honey Natural เนาะทุกคนอาจจะทราบแล้ว ทั้ง3 process เนี่ย แชมป์ที่หนึ่งของประเทศก็คืออยู่ที่เมืองน่านเฮาเป็นที่บ้านมณีพฤกษ์ทั้ง3 process ที่สองที่สามด้วยไหมครับ Natural 1 2 3 4เนาะ
สี่ครับ1 ถึง 4
Natural 4แล้วก็ ลำดับที่9 Natural เนาะ ลำดับที่ 9 ก็ของน่านเรา ลำดับที่ 10 ก็ของน่านเรา แล้วก็มี Honey Process มี Wash Process อีกหลายตัวแหมหลายตัวเนาะเพราะฉะนั้นข้อสำคัญก็คือวันนี้เรามาชิมกาแฟแล้วเราก็จะพูดว่ากาแฟน่านที่มันได้รางวัลเนี่ยหรือกาแฟของคนอื่นที่ได้รางวัลเนี่ยเป็นอย่างไรเนาะ